สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เสียงดังกอดกอดไปส่องก่อนว่านางทำอะไร <laughs> ตาเอ๋
จ้า
โอ้ย
นอนเล่นค่ะ
มันเปิดแอร์ให้กับพากันแพ้พี่น้อง
โอ้ยแอร์แอนแพ้แอร์แม่ภูมิเหมือนหนูหนูเป็นภูมิแพ้อะ
อืม เปิดแอร์ให้กับพากันแพ้แม่ติ๋มก็เลยบ่ได้เปิดแอร์ให้พุ่นแอร์ตัวบักใหญ่
พัดพัดลมดีกว่านะเมื่อวานเจอแอร์ด้วยอะไร
ร้อนไหมล่ะอยู่นี่ ร้อนบ่
ไม่ไม่ร้อนนะแม่แค่พัดลมก็
บ่
ดีกว่ารถบัสเยอะ
โอ้โห
โอ้โห
แอนอยู่รถบัสยิ่งกว่า
ตอนเย็นสิได้ว่านลูกเต้ารีดผ้าซอย
จ้ะ ซักแล้วเก็บขยะข้างหลัง
ให้มันแห้งกัน พุ่นเก็บขยะเรียบร้อย น้องแอนเป็นคนเรียบร้อยมากนะคะอืมเพิ่นซักผ้าแม่ติ๋มตากเรียบร้อย เอาผ้าลงเครื่องให้แม่ เรียบร้อยเลยพี่น้องขอบคุณในทุกกำลังใจมื้อแลงแม่ติ๋มบ่ได้ไปเด้ออีสานลำเพลินมีมินิคอนเสิร์ต
สองวันใช่ไหมแม่
สองวัน
พักผ่อน
แต่ก็คือบ่ได้เตรียมของมาเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็เอาตัวรอดไผมันแบบว่า ลูกกับแม่ก็พลัดพรากกันลูกอยู่ไสมันสิแล่นออกมาบ่น้อว่าซั่นแม่ติ๋มก็ย้านเวทีพังทับลูกเนาะเพราะว่ามันลมแรง
รีบวิ่ง วิ่งเข้าวิ่งออกห่วงของข้างล่างก็ห่วง ห่วงตัวเองก็ห่วงวิ่งเที่ยววิ่งเอาของแด่เก็บแด่เปียกหมดเลย
กระจัดกระจุยกระจายไปเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้
ชุดก็น่าจะเปียกอยู่
แม่ติ๋มก็เปียกคือกันได้ถุงปุ๋ยอันหนึ่งบ่บัดนี้ก็เอาผ้ามัดหัว เอาเสียมัดหัวแล้วก็ใส่คือโจรนี่แหละพี่น้องก็ใส่อันแมสปิดปาก ว่าแม่นโจรไปปล้นร้านทองเอาโลดเมื่อคืนนี้
มาล็อกมาล็อกมาล็อกอะไรหมดเลย
เออ
เปื้อนไปลูกหมาตกน้ำเลยแอนนะ
โอ๊ย
เปียก
ผมย่อยสดๆน้อยแอนก็ได้
ยิ่งยิ่งเจอแอร์ไปเจอฝนเนี่ยคราวเนี้ยเลย
ทางบ้าน บ่ได้เอาแม่สามมานำพี่น้องก็สิถามหาแม่สามเนาะจักสิไปคว้าเอาเลาไสแหล้วต่างคนก็ต่างแบบ
สงสัยแม่ซ้ำอยู่บนรถปะ
เออ
เนาะน่าจะบนรถ
อันเงินที่พี่น้อง FC เพิ่นเพิ่นโอนมาแม่ติ๋มพาได้ให้เด้อหากว่า อ่า ผู้เพิ่นโอนมาเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็โอนมาให้แม่ติ๋มค่ากับข้าวน่ะ400แล้วก็โอนมาที่แรกก็1,100ให้ต้าวเบิด200เออเพิ่นว่าให้ผู้ใดอีกวะ คอนวอยชื่อชื่อเต็มพ่อเต็มบ่สองร้อยแล้วก็ให้แม่สามสองร้อยแล้วก็ให้แม่กี้สองร้อยแม่ติ๋มบ่ทันได้ให้เด้อเดี๋ยวพุ่นล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะเพราะว่าแม่ติ๋มมาห้อง
วันหยุดสองวัน งานหยุดสอง
หยุดสองวัน งานหยุดสองวันก็เลย คือสิบ่ได้เจอทีมงาน
สองวัน
อืมสองมื้อ
ไปวันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็บ่อยากฝากอะเนาะพี่น้อง
โอ้ยี่สิบเก้าแล้ว
มันก็โอนได้อยู่แต่ว่า
สามสิบ
แม่ติ๋มบ่อยากฝากเขาเจ้าอยากให้เอาไปให้กับมือแล้วก็จะถ่ายรูปไปให้เบิ่งเด้อขอบคุณหลาย ๆ ผู้โอนค่ากับข้าวมาให้เมื่อวานนี่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแต่ว่าแม่ติ๋มก็รู้จักชื่อเพิ่นอยู่ดอกบ่ประสงค์ออกนามก็ได้มาก็มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ล่ะพี่น้องบ่ได้เอาไปไสดอกเงินก็ได้
ทำกับข้าวให้ลูกกิน
อืมเฮ็ดกับข้าวหั้นสมมุติเราไปซื้อมันก็จะหมดหลายกว่าสี่ร้อยพู้นเดะแม่ติ๋มก็เลย มาเฮ็ดกับข้าวเมื่อวานนี่ไปตลาดเนาะ
จ้ะ
ไปตลาดก็ได้ปลาปลานิลมาสองตัวบักใหญ่แล้วก็ซื้อบักหุ่งซื้อบักเขือเทศ
ซื้อปลา
ตากข้างหลังก็ได้นะลูกรองเท้าน่ะ มันจะได้แดดๆตากใส่แดดก็ได้
หนูได้เอาเสื่อมาล้างละเสื่อเปียกหมดหมดจอดเอ้ยซักเรียบร้อยซักรองเท้าซักเสื้อ
เออ นี่แหละความเป็นอยู่คันสมมุติว่า
โอ้ถ้าไม่มีแม่ติ๋มนี่ก็
บ่มีห้องลูกเต้าก็จักสิอยู่จั่งใดบัดนี้เอาลูกเอาเต้ามาก็เป็นห่วงทีมงานอยู่บ่แม่นว่าเจ้าของอยู่สุขสบายแล้วสิบ่ห่วงห่วงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาก็หมดกันไป
อืม แต่ว่าถ้าถามว่าเอาตัวรอดบ่ก็เอาตัวรอดแหล้ว ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดจักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็อยากเอามาหลายๆคนกว่านี้ก็หอบลูกมาได้มาสามคนบ่ เด้อบ่ได้แม่สามมานำน้องยูกิก็บ่ได้เอามา ต่างคนก็ต่างกระจัดกระจายสาดแม่ติ๋มก็เปียก
เปียกหมด
กะลงกะลังเปียกหมดพี่น้องแต่ว่าดีที่ลังแม่ติ๋มบ่แตก ชุดลำก็อาจจะบ่เปียก
จ้ะ
วันนี้เอาอิหยังเอาอิหยังทันบ่มื้อคืน
อะไรแม่
เอาอะไรทันไหม
ยัดยัดเลยอะจ้ะ
ยัดลงเลยแม่นบ่
ยัดของเขิงกับเปื้อน
อืม
หนูก็มาเช็ดอะไรใหม่
เครื่องของเปียกหมดพี่น้อง
แบบเหมือนให้ได้เก็บก่อนอะแต่ว่าน่าจะเปียกหน่อยๆ
ชื้นชื้น
จ้ะชื้นชื้นชุดน่าจะชื้นชื้นมัน
มื้อคืนมา
โดนไอน้ำ
มื้อวานแก๊สหมดก็จำบ่ได้ว่าแก๊สหมดเนาะ อันก็เอามาค้าง เอาอั่นหม้อเนื้อย่างมาค้างใส่กระทะไฟฟ้ามันก็บ่แม่นหม้อมัน
ไม่ มอไม่
หม้อไหม้เออหม้อไหม้มื้อวานนี่บัดนี้มื้อเช้ามื้อคืนนี่มาสิมานึ่งข้าว
แก๊สมาก
แก๊สหมดบ่รู้เมียว่าแก๊สหมดโอ๊ยน้องแอนว่าแก๊สหมดตั่วแม่ว่าซั้นอ้าวบ่ก็เลยว่าจั่งซี้
แม่จำไม่ได้
โอ้ตาหน่ายตาหน่ายคักพี่น้อง <laughs> จำบ่ได้ว่าแก๊สหมด
เฮ้ย
แต่ว่าไปเติมแล้วล่ะ
น้ำรถ
นะผม
ไปปิดน้ำไหมลูก
ล้างห้องน้ำให้เอามือนะล้างห้องน้ำ
นี่ล่ะก็ซุ่มใจบักคักดีใจแรงพี่น้อง ถ้าบ่มี
เธอล้างห้องน้ำเหรอ
ใช่ล้างห้องน้ำ
ฮะ
อะล้างห้องน้ำ
โอ้ล้างห้องน้ำ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
ล้างห้องน้ำ
แต่พัดเกิดเป็นห้องน้ำมา อั่นหม้องพื้นนี่บ่เปียกจักเที่ยบ่ทันได้ล้างจักเที่ย
ล้างห้องน้ำใช่ไหม
มื้อวานนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อที่ อั่นน้องแอนร้องเพลงเนาะซ้อมเสียง
โอ้ขอบคุณ
ยอดวิวก็ทะลุบักคัก
ขอบคุณ
ยอดวิวเยอะมาก
ขอบคุณคำคอมเมนต์เนาะติชมมาได้นะคะ
คอมเมนต์บ่แม่นตั้งร้อยกว่าพู้นติ
จ้ะร้อย
คอมเมนต์ร้อยกว่าพี่น้อง
แอนดู
นั่นล่ะพี่น้องช่วย
เป็นกำลังใจให้แอน
ช่วยผลักดันกันเนาะแม่ติ๋มอ่านทุกคอมเมนต์เด้อแม่น้องแอนก็อ่าน
แอนก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้ะ
อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อาจจะเป็นแทนคำขอบคุณแม่ติ๋มก็กดไลก์กดหัวใจให้ก็แทนแทนคำตอบเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคอมเมนต์มีความหมายสำหรับแม่ติ๋มสำหรับน้องแอน
ใช่ แอนอ่านทุกคอมเมนต์เลย
แอนน้องแอนน้องอั๋นน้องอาร์ตด้วย อืม ทุกคอมเมนต์ก็มีความหมาย มันเป็นความสุขทางใจเดะพี่น้อง ถึงแม้ว่าช่องแม่ติ๋มอาจจะ อ่า คนติดตามก็ตอนนี้ก็สองหมื่นจะหนึ่งพันแล้ว
ให้เพิ่มเป็นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะแม่ทะลุแสนทะลุ
อืม อยากก็ ก็อยากได้หลายคือเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปค่อยอันนี้ไปที่แน่ๆก็ถ้าเราหาย
หนึ่งหมื่นแล้วแม่ยอดวิว
ใช่ไหมนะ
หนึ่งหมื่นแล้วค่ะ
เออ ยอดวิวหนึ่งหมื่นแล้ว
คอมเมนต์ร้อยกว่าคอมเมนต์
สั่วสิได้ยอดวิวเป็นหมื่นนี่ก็บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง ภูมิใจตั่ว
ขอบคุณ FC เนาะแม่เนาะ
FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าจั่งใดแหน่บุ แต่ว่าก็อ่านอยู่ แต่ว่าก็จำบ่ได้มันหลายเนาะ
อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
อ่านทุกคอมเมนต์ก็หยุดสองมื้อก็ยี่สิบเก้าสามสิบใช่ไหม
ใช่จ้ะวันนี้ยี่สิบเก้าแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแม่
เออ ยี่สิบเก้าสามสิบหยุดสองมื้อ
แล้วก็วันที่หนึ่งนะวันนครนะคะ
อืมนำบ้านนครก็โอ๊ย อย่าให้เจอฝนก็แล้วกันเนาะการการทำมาหากินเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอาชีพใด หรืออาจจะเป็นอาชีพขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด
ใช่
ขายของตามตลาดนัดคันฝนตกมาก็จบเลยเดะ
เห็นใจเนาะ เห็นใจทุกอาชีพเลย
เห็นใจ
ลำบาก
น้องแอนถูกฝนก็เสียงเปลี่ยน
เจอฝนด้วยแอร์ด้วย
มื้อวานแม่ก็มา มาเปิดแอร์
แม่เปิดไอ
แม่ก็ย้านแต่ลูกร้อนลูกเพิ่นแพ้แอร์คือบ่ลุกปิดเอาก็เลยว่าจั่งซี้
เป็นภูมิแพ้ด้วยหนู
ย้านลูกร้อนเปิดแอร์อย่างจังเลยแม่ติ๋มก็เป็นคนบ่มักแอร์ปานใด
เหมือนพอโดนอากาศร้อน เย็นๆร้อนๆแล้วเหมือนร่างกายเนี่ยหนูแพ้แอร์เราไปเจอฝนอีกเมื่อคืนเปียกหมด
ไม่ไหวเลยพี่น้อง
เหมือนหยุดสองวันนี่ใส่ พักผ่อนเต็มที่เลยอะ
ร่างกายต้องการแบบพักผ่อนบักคักเลยพี่น้องอะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน อันนี้คือคือคือความเป็นอยู่ของลูกเต้า ที่มาอยู่นี่เนาะก็บอกว่าอบอุ่นแม่ติ๋มดีแม่ติ๋มอบอุ่น แม่ติ๋มก็จะดูแลลูกให้ให้ดีก็ดีเท่าเท่าเท่าที่ดีได้ ดูแลเท่าที่ดูแลได้ก็บ่ได้บอกว่าจะดูแลตลอดไป แต่ว่าก็ก็เบิ่งกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องวันต่อวันเนาะมื้อต่อมื้อเราก็บ่รู้ว่ามันจะเกิดอิหยังแหน่อะน้องแอนปิดคลิปให้แม่หน่อย
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่
ที่เมตตาน้องแอนอืมเมตตาแม่ติ๋มลูกเต้า
ใช่ค่ะให้ความเมตตาแล้วก็ให้กำลังใจได้มีแรงสู้ต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่มียอดวิวเยอะๆ ยอด sub เยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า